จัดมากเลยตรงนี้เนื้อจัดนะมากครับเนี่ย คราบหลากสีเลยนะองค์นี้สวยมากนะครับดูขอบแห้งเลยนะครับ ดูคราบตะกันนะครับเนี่ยผิว ดูนะครับมีอายุเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับคราบตะกันนี้แห้งเลยนะครับนี่สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผมนี่ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลังสวยงามมากครับองค์นี้นะ นี่ครับมัน เนื้อนี่เป็นทางไม่บังผมว่าระฆังเลยครับเนี่ยเหมือนของอาจารย์รังสรรค์ลงเลยนะด้านหลังนะครับสีเดียวกันเลยนะครับเนี่ย นี่ครับแห้งเลยนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้เป็นตะกันแข็งเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับผมกด GG เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ